สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกับพบกับผม denlive inhome ครับถ้าอยากรู้ว่าผมทำไมย้ายมาเซิร์ฟเวอร์เอ้ยทำไมย้ายมา channel นี้นะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือ โอ้มันไม่ดีต่อสุขภาพผมครับสองก็คือสุขภาพผมย่ำแย่แล้วครับ ชื่อโอ้ผมวันนี้ผมอยู่กับเกม minecraft นะครับ channel นู้นผมได้ cast วันที่0ไป วันนี้ผมก็จะ cast วันที่0เหมือนเดิมครับ เพราะว่ามันอยู่ไม่ได้หรอกครับ โอ้ เด่นก็พอแล้วครับโอเคนะครับ ปรับเป็น ไม่เอา survival ครับ survival ก็แล้วกัน โอเค เฮ้ย survival ไม่เอา หาอะไรเนี่ย hardcore เหรอ อันนี้ผจญภัยเปล่า survival เอาอันนี้ดีกว่า C เนี่ย โอเค เฮ้ย on ไป on ไป ท่านผู้ชมผมไม่รู้อะไรสินะครับ ผมว่าท่านผู้ชมรู้ครับ ไม่เป็นไรครับ ใส่ succeed ครับ ใส่ succeed เข้าไปกดดันครับ กดดันเสร็จก็นี่นะครับ สร้างโลกเลยครับ โอ้ มันช่างสวยงามอะไรเช่นนี้อ่ะยัง โอ้ วันที่0ใน part ที่แล้วนะครับ ผมหาทำเลบ้านสนานเลย ใช้มีดใช้ดาบเล็กนะครับ ท่านผู้ชมครับ ผมขอแนะนำให้รู้จักเพื่อนของผมทั้งหนึ่งคนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับ
เขาเป็นเพื่อนร่วมห้องญาติร่วมบ้านเครือข่ายกันนะครับ จะเห็นว่ามัน กระตุกกระตุก เฮ้ย ทำไม ต้นไม้มันต้นใหญ่จังเลยทำไมเราเหมือนแหลกอะ มันแหลกแหลก โอ้โห ต้องใช้สูตรแล้วครับผมจะไม่โกงครับ ผมจะไม่โกงครับผมใช้หลักสูตรต่อไปไม่โกง โอเคครับผมจะไม่โกง แต่ถัดจากนี้ไปผมจะโกงแล้วครับ ผมเจอหมูครับ เจอหมูกับหมาครับ หมูกับหมาทำอะไรกันอะแอะแอะแอะ อย่านะ อย่านะอย่าทำอะไรกันนะ มันเป็นภาพที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะ part ที่แล้วผมบอกว่าอะไรนะครับผมบอกว่าการจะเล่น Minecraft ให้สนุกสนานนะครับหนึ่งอย่างที่ต้องทำก็คือ หาทำเลบ้านครับแต่ไม่ใช่ครับอันนี้จริงมันไม่ใช่การหาทำเลบ้านหรอกครับมันคือการตัดแกะเอ้ยต่อยแกะครับต่อยแกะเอาขนแกะจากมันนะครับ เอามาสร้างเตียงก่อนครับมันไม่ใช่หรอกครับสร้างทำเลบ้านอะไรบ้าบอ ตัดไม้ก็ไม่ใช่ครับมันต้องต่อยแกะก่อนนะครับ โอ้ไอคนที่มันบอกว่าเอ้ยมันต้องตัดต้นไม้ก่อนนะมันจะได้แคบเป็นตู้แคบได้ไม่ใช่หรอกครับมั่วครับมันมั่วครับอย่าไปฟังมัน มันมั่วทั้งนั้นแหละครับ มีแต่ต้องตัดแกะ เอ้ย ต่อยแกะ เอาขนแกะไปสร้างเตียงเท่านั้นเองครับ มันไม่มีอะไรมากหรอกครับเกมนี้ครับ แต่มันก็เล่นแล้วสนุก เล่นแล้วปวดติ่งไส้ติ่งแตกแถลกออกมาจากไส้ โอ้โห มันก็สนุกดีนะครับ แกะก็ตัวเหลี่ยมเห็นไหมครับ ถ้าทุกคนสังเกตแบบลึกซึ้งอย่างผมนะครับ คุณจะเห็นว่าแกะตามันไปทางซ้ายมือกับขวามือ มันมองใครอะครับ ผมก็งง ปากมึงสีชมพูได้มึงมองใครเนี่ย ฮะ มองใคร โอ้ หลังจากนั้นก็หาทำเลบ้านอันเหมาะเจาะได้เลยครับ โอ้ ตัดไม้ไม่ต้องจำเป็นหรอกครับ มันไม่จำเป็นนะครับ ตัดไม้อะไรบ้าบอคอแตกครับ โอ้โห มันต้อง
หุย
สร้างตู้คราฟด้วยนะครับ โอ้โห มีแม่น้ำด้วย แม่น้ำไหลผ่าน สร้างบ้านใต้น้ำได้ไหมเนี่ย มีน้ำแข็งด้วย จะเห็นว่าผมไม่ได้ลงม็อบ texture pack อะไรไม่ลงเลยครับ เพราะผมไม่โกงครับ ผมไม่อยากโกง Too Many Item ไอทง item บ้าบอคอแตกอะไรผมก็ไม่ทำครับ เพราะผมไม่อยากโกงครับ การโกงเป็นสิ่งไม่ดีต่อสุขภาพเรานะครับ ถ้าโกงไปมากๆจะเป็นเหมือน ชูวิทย์ครับ นะครับ ชูวิทย์ครับ ชูวิทย์ ผมเห็น ฟักครับ ฟักยูครับ เฮ้ย ไม่ใช่ ฟักทอง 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 pumpkin นะครับ pumpkin ผมเห็นในภาษา Minecraft ในที่ผมเห็นมานะครับ เขาบอกว่าฟักเลยครับ โอ้ ฟักทองเขาเขียนเป็นฟักครับ เขาไม่เขียนฟัก เขาไม่เขียน pumpkin ครับ เพราะเขาเขียนเป็นฟักเลยครับ คำว่าฟักอะครับ โอ้ มันไม่สุภาพเรียบร้อยเลย ผมเห็นแล้วผมอยากจะไปบอกเขาว่า เฮ้ย มึงคิดได้ไง ฟัก pumpkin แปลว่าฟัก โอ้ รับไม่ได้นะเนี่ย รับไม่ได้ มันไม่ได้หรอกครับ เห็นวัว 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 ไม่ฆ่าครับ เห็นว่า part ที่1ของผม part ที่0ของผมนะครับ มันกระจอกงอกง่อยครับ มาถึงก็ตายโชว์เลย ไม่ได้หรอกครับ part นี้ผมจะไม่ตาย ไม่ตายครับ ไม่ตาย ผมจะไม่ตายคนดู มืดเมื่อไหร่ผมนอนแม่งตรงนี้แหละครับ เฮ้ย เจอรูอะไรบางอย่างอะ ไม่ใช่รูหรอกครับ โอ้ ภาพผมยังโหลดไม่เสร็จครับ ตรงนี้มันเหมาะที่จะเป็นบ้านของเรา ไม่เอา เราชอบทำบ้านใกล้หิมะ เราชอบหนาว เราเป็น creeper ขั้วโลก นะ ครับผม part นี้ผมก็ไม่ค่อยอยากให้ออกสู่สาธารณชนแล้วครับ แต่ว่า มันไม่ได้หรอกครับ เจอแร่ coal ครับ แร่ถ่าน เจอถ้ำครับ ในถ้ำมีอะไรครับ ในถ้ำมีแร่ coal ครับ นอกจากมีแร่ coal มีอะไรครับ มีตัวเขียวๆครับ มีมันเดินมาแล้วครับ มันเดินมาต้องตีมันครับ ตีมัน โอ๊ย โอ๊ย ผลักกูกระเด็นเลย ผลักกูกระเด็นเลย เอ้ย ผลักกูทำไม ผลักกูทำไม ตาย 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 ตายเถิด ตาย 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 ไม่ตายวะ ฮะ ตายยากว่ะ โอ๊ย แมงมุม spider monkey spider monkey ลิงบวกแมงมุม อย่า ไม่ ไม่ นายอย่าทำอะไรเราเลย เราขอนาย นาย นาย ฮ่าฮ่าฮ่าวันที่0จบสิ้นแล้วครับ สวัสดีทุกคน see you again yesterday ครับแมงมุมล็อกครับแมงมุมล็อก แมงมุมกำลังล็อกเลยอ่ะโอ้โหไม่ได้หรอกครับ เราต้องโชว์
ตายแล้วเหรอครับตายแล้วเหรอครับ
ก่อนตายผมต้องโชว์แมงมุมล็อกครับแมงมุมล็อกล็อก rock and roll ครับเห็นไหมครับมันโยกหัวใหญ่เลยบ๊ายบายครับ see you again yesterday เจอปืนครับ